หนึ่งปีที่ผ่านมาหลังจากออกจากงานประจำมาเลี้ยงวัว มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย จากคนในครอบครัว ตลอดเวลาที่ผ่านมามันทำให้เรารู้ว่า สิ่งแวดล้อมและคนรอบๆข้างของเราคิดกับเรายังไง เห็นด้วยกับเราไหม หรือไม่เห็นด้วย หรือไม่ชอบที่เรามาทำแบบนี้ เพียงแค่เพราะว่าเราไม่มีงานประจำทำ มันทำให้อะไรหลายๆอย่างชัดเจนขึ้นมากภายในเวลาหนึ่งปี อาทิตย์นี้ไปเก็บขี้วัวไทยที่ตากแห้งในคอกในป่า ตากแห้งได้ใส่ถุงมาขายได้ประมาณสองร้อยกว่าบาท ก็เราจะต้องตากให้ได้วันละสองถุงสามถุงถึงจะได้สองร้อยกว่าบาทต่ออาทิตย์ ไม่ว่าเราจะคิดทำอะไรหรือลงมือทำอะไร ขอให้เราคิดทำอยู่ที่บ้านเกิดเมืองนอนของเราอยู่กับพ่อแม่พี่น้องของเรา แล้วค่อยๆปรับตัวทุกอย่างมันจะดีขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างเราไม่ได้ทำอยู่ที่บ้านตัวเอง ปัญหาสารพัดทุกอย่างที่เราต้องเจอคือมันเจ็บปวดมาก เราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง ก็ได้แต่ทนเอาไว้สักวันเราจะกลับไปทำสานฝันต่อที่บ้านเกิดของเรา กว่าจะหาเงินเลี้ยงตัวเองได้ หลังจากที่ไม่มีงานประจำทำ มันทำให้เรารู้ว่ามันจะเหนื่อยกว่าเดิมหนึ่งร้อยเท่า แต่ถ้าเราทำสำเร็จ เราจะได้มากกว่าเดิมหนึ่งร้อยเท่าเช่นกัน